เทียบความสวยของแต่ละตัวละครใน ROV EP 1 1. ตาลี 2. เทลอนาส 3. ลิเลียนา
โทรหาเลยไอ้วิทย์
4. วีล่าแต่ละสกิน
Your heart only beats for me.
อยากได้ยาเสน่ห์หรือยาพิษล่ะ
5. อลิส 6. ไวโอเลต จบคลิปแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ